ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเล วันนี้เราอยู่กับเจ้า CB 650F คันนี้เป็นสี tricolor นะครับผมแต่ติดติ๊กเกอร์ของ จะพูดไงดี เป็นติ๊กเกอร์ HP4 นะ ก็คือว่า Honda กับ BM เขา X กันนะครับผมก็เป็น CB 650 RR นะครับผมคันนี้ สวยๆเลย มาของแต่งเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า ของแต่งอย่างแรกที่เราเห็นนะครับผมเป็นชิวหน้าของ JMAX นะครับผมไล่ลงมาเป็นการ์ดหม้อน้ำนะคันนี้ มาเราไล่มาดูด้านบนกัน ปั๊มบนนะครับผมเป็นของอดิลินนะครับผม สวยๆเลยปั๊มลอยด้าน แล้วก็มามือคลัตช์เป็นของนิชินนะครับผมนี่ดิดปักดิดปักเลย ไล่มานะครับผมกันรอยถังของ JMAX กันลื่นถังตรงรุ่นซ้ายขวาของ CB ครอบแข็งคาร์บอนนะครับผมคันนี้ไล่ slip-on ออกมาเป็น ปลาย SC นะครับผมไทเทเนียมทั้งเส้นเลยคันนี้ ยางหลังนะครับผมเป็นรัสโซ่2ก็เหลือๆเลยคันนี้ แล้วก็โซ่สเตอร์เหลือๆก็ส่งมอบเดี๋ยวขัดให้นะครับผม คันนี้ มี Quick Shifter ของ Enser นะครับผม น่า Quick Shift สวยๆเลยปะ เรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ 35,000นะครับผม เลขไมล์ถือว่ากำลังดีเลยสำหรับ รถ แบบนี้ เสียงลั่นๆเลย ก็เสียงก็จะลั่นประมาณนึง ก็ท่านใดสนใจรถคันนี้รายละเอียดผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ